โดยในคืนวันศุกร์ที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาในศึก EFL Championship ของอังกฤษหรือลีกรองจากแดนผู้ดีครับมาได้เกิดเรื่องสุดช็อกขึ้นอีกครั้งในโฮมพาร์ครังเหย้าของทางเจ้าบ้านอย่างพรีมัสอาไกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตันทาวน์โดยในระหว่างเกมมาแข่งขันครับทางด้านของทาฮิชงอดีตดาวรุ่งของแมนยูไนเต็ดที่ปัจจุบันค้าแข่งกับทางลูตันเขาได้ล้มลงบนบริเวณพื้นสนามจนทำให้ทีมแพทย์ต้องรีบวิ่งลงมาในสนามเพื่อดูอาการของเขาซึ่งมันได้สร้างความหวั่นวิตกให้กับแฟนบอลที่เห็นเหตุการณ์ไม่น้อยเลยทีเดียวเลยครับ แน่นอนเลยครับว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครนั้นอยากจะให้มันเกิดขึ้นแต่มันก็ดูจะหลีกเลี่ยงยากสำหรับกีฬาอย่างฟุตบอลที่ต้องมีการเข้าปะทะหนักและดุดันกันตลอดทั้งเกมแม้ว่าผลการแข่งขันในเกมแชมเปี้ยนชิพคู่เปิดหัวเมื่อวันศุกร์ที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาจะเป็นทางพรีมัสของเวย์น รูนี่ครับที่สามารถเอาชนะลูตันทาวน์ไปได้3-1 แต่แน่นอนครับว่าสิ่งหนึ่งที่น่าติดตามไม่แพ้ผลสกอร์ในสนามก็คืออาการของมิดฟิลด์จากลูตันทาวน์อย่างทาฮิธ ชงที่แข้งชาวดัชได้ล้มลงบนพื้นสนามใกล้ๆกับขอบเขตโทษในช่วงท้ายครึ่งแรกโดยนั่นครับเป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นตระหนกเป็นอย่างมากทำให้เหล่าบรรดาผู้เล่นทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนรีบทำการกวักมือเรียกทีมแพทย์ให้รีบวิ่งลงมาในสนามเพื่อทำการช่วยเหลือชงอย่างเร่งด่วนแน่นอนครับว่าจากภาพตอนแรกนั้นดูเหมือนว่าทาฮิธ ชงจะมีอาการหนักเอามากๆแต่โชคดีในท้ายที่สุดปีกชาวฮอลแลนด์วัย 24 ปีครับเขานั้นจะได้สติกลับมาและสามารถลุกขึ้นยืนเดินออกจากสนามกลับไปยังห้องแต่งตัวของทีมเยือนได้อย่างปลอดภัย โดยตามการรายงานของเดอะซันครับเขาได้บอกว่าชองได้มีรอยช้ำขนาดใหญ่บริเวณหน้าผากด้านซ้ายหลังจากการเข้าปะทะกับนักเตะของพรีมัสจนตัวนักเตะต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งและก็เป็นทางด้านของเจคอบบาวที่ถูกส่งลงสนามไปแทนทั้งนี้ครับอดีตดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างทาฮิธ ชงเขาย้ายออกจากเบอร์มิงแฮมซิตี้มาร่วมทีมลูตันทาวน์ในพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วและแม้ว่าเขาครับจะเป็นแข้งคนสำคัญของทีมแต่เจ้าตัวก็ไม่สามารถพาลูตันอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกได้โดยชงลงสนามให้กับทีมช่างทำหมวกไปแล้ว 38 เกมและมีส่วนช่วยทีมทำประตูไป 5 ประตูในทุกรายการนั่นเองเลยครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ